ทีมหมอครอบครัวอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกันพิจารณาอาการของนายสมชายมุกพรมผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงมีภาวะไตวายต้องทำการฟอกไต ผู้ป่วยรายนี้กลัวการฟอกไตทีมหมอครอบครัวจึงใช้ระบบเพื่อนช่วยเพื่อนโดยให้เพื่อนบ้านคือนางดาหวันหลักคำซึ่งเคยฟอกไตมาแล้วเป็นผู้โน้มน้าวนายสมชาย
ที่แรกเพิ่นก็มาเบิ่งนี่เพิ่นก็ว่าสิบ่เฮ็ด ก็เลยว่าโอ้จักสว่าบ่เฮ็ดเด้อเฮ็ดขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นหลายอยู่เด้ก็เลยว่าจั่งซี้เฮาบ่ทันได้เฒ่าปานใด เฮ็ดขึ้นก็ได้ก็ดีขึ้นไปอยู่เฮ็ดโลดก็เลยว่าจั่งซี้
ผลจากการโน้มน้าวของนางดาหวันนายสมชายจึงยอมรับการฟอกไต
ตอนที่แรกผม ตัดสินใจบ่ได้ผมย้านผมบ่มีเงิน ผมทุกข์ก็ง่ายๆนะครับ หมอเลยมาแนะนำไป
ว่าคนมีโครงการ
หมอบ่มีโครงการฟรีมาให้เลยไปถามว่าตัวอย่างเฮ็ดจั่งใดห้องเฮ็ดจั่งใดเลยไปถามแม่ใหญ่นี่ล่ะ ไปถามเราไปเบิ่งนำเราเลยได้ตัวอย่างมาเลยเฮ็ด ผมก็เลย คันบ่เฮ็ดก็สิตายเพิ่นว่าเนาะเลยตัดสินใจเฮ็ดเพิ่น
หลังจากที่ผู้ป่วยตัดสินใจรับการฟอกไตแล้วรพ.สต.หนองแวงก็ได้ร่วมดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
ซึ่งหนึ่งในนั้น ที่เราทำกันและประสบความสำเร็จก็คือระบบเพื่อนช่วยเพื่อน อย่างเช่นเคสนี้ที่เราจะลงไปดูก็คือนายสมชายมุกพรมซึ่งเป็นคนไข้ไตวายระยะสุดท้าย
นอกจากการมาเยี่ยมเยียนผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอแล้วโรงพยาบาลกุดรังยังรับลูกสาวของผู้ป่วยมาทำงานด้วยเพื่ออยู่ใกล้บ้านจะได้ช่วยดูแลพ่อได้และได้รับการช่วยเหลือจากอบต.ท้องถิ่นในเรื่องค่าใช้จ่ายบางส่วนอีกด้วย
เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะ ทำต่อไป นะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ด้อยโอกาส นะครับ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้